คือค้างปะโอ้ยกำลังมันเลยไหม
ไอ้ประธาน กูขอถามเจ้านี่สองมื้อเลยเจ้าเบิ่งเรื่องเดียวนี่
มึงบ่เห็นว่าจอห์นวิก
เจ้ามักจอนวิก
เออนี่เน็ตค้างอีกโอ้
กูเจอกูบอกค่อยนี่เรามาอยู่หน้าบ้านเรานี่
จอห์นวิกนะ
แม่นเรามาขึ้นถ้ำนาคานี่มื้อนี้นะ
เฮ้ยอย่าบอกว่าแกมันขึ้นถ้ำนาคานี่
แม่นไอ้อยู่หน้าบ้านเรานี่นะ
โอ้ยไปเบิ่งนั่นสันไปอุ้ยไอดอลกูเลยนะจอห์นวิก เขาเจ้ามาเที่ยวเนาะหรือมาถ่ายหนัง
มาเที่ยวไอ้สงสัยมาเที่ยวถ้ำช่วงนี้มันงาม อยู่หน้าบ้านนี่แหละ
บ่เป็นพวกไกด์พามาบ่
ใส่อยู่
ไม่ใช่พวกไกด์พามาเนาะ ใช่เหรอ
นี่
ใช่จอห์นวิก เอานี่วะเอาพวกแต่งตัวเนี่ยสวัสดีครับ
ครับ
ฮัลโหล อะไรนี่ไม่ได้ตาม
จอห์นวิก
จอห์นวิก โอ้ย โอ้ยหาขวง โอ้จอห์นวิกอยู่มึงก่อน โอ้จอห์นวิกอยู่ไปหมด โอ้